สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปรับชมอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่เป็นคนไทยเนี่ยต้องประทับใจและก็ใจฟูแน่นอนนะครับ เมื่อสื่อดังระดับโลกเนี่ยยกธงชาติไทยนะครับให้ติดอันดับหนึ่งในเก้าสวยงามที่สุดในโลกแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าธงชาติที่มีความหมายลึกซึ้งที่สุดในโลกนะครับ จะมีเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณช่อง Fake Time ด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ สุดยอดมาก
สื่อระดับโลกยกธงชาติไทยติดอันดับหนึ่งในเก้าสวยงามความหมายลึกซึ้งที่สุดในโลกค่ะ
ว้าว สุดยอดมาก
ธงชาตินะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ผืนผ้าสีสันที่ปลิวไสวตามสายลมเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทรงพลังของอัตลักษณ์ ความภาคภูมิใจ และมรดกทางวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ธงแต่ละผืนค่ะล้วนบอกเล่าเรื่องราวที่หยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์หลายศตวรรษ
ถูกต้อง
สะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรม การต่อสู้ทางการเมือง และความฝันที่มีต่ออนาคตนั่นเองค่ะ
อืม
โดยจากเฉดสีที่อัดแน่นไปด้วยความหมายไปจนถึงภาพลักษณ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนาน
ถูกต้อง
ศาสนาหรือว่าธรรมชาติ ธงชาติจึงเป็นตัวแทนของสิ่งที่ประเทศหนึ่งยืนหยัดไว้ และสิ่งที่พวกเขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นค่ะ โดยอิงจากข้อมูลเชิงลึกจากนักศึกษาวิชาธง บล็อกด้านวิชาการ และผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ เราได้รวบรวม เก้า รายชื่อธงชาติที่สวยงาม มีเอกลักษณ์และเปี่ยมไปด้วยความหมายที่สุดในโลกเอาไว้ที่นี่ค่ะโดยหนึ่งเลยค่ะ ธงชาติเนปาล ธงชาติเนปาลคุณผู้ชมมีความพิเศษไม่เหมือนใครนะ เพราะว่าเป็นธงชาติเดียวในโลกที่ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่เป็นรูปสามเหลี่ยมสองอันวางซ้อนกัน
โอ้
แสดงถึงเทือกเขาหิมาลัย
สามเหลี่ยม
และก็รากเหง้าทางศาสนาฮินดูค่ะ สีแดงเข้มเนี่ยเป็นสีประจำชาติเนปาล
ว้าว
สื่อถึงความกล้าหาญ ขอบสีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพส่วนสัญลักษณ์ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์สื่อถึงความยั่งยืนตลอดกาล ธงในรูปแบบปัจจุบันเริ่มใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าการออกแบบมีรากฐานมาจากธงประจำตระกูลของราชวงศ์รานาในอดีตค่ะ สองค่ะ ภูฏานนะคะ คือภูฏานเนี่ยมีธงอันโดดเด่นเลยนะคะ แสดงภาพของมังกรขาวที่เรียกกันว่าดรักหรือว่ามังกรสายฟ้า บนพื้นสองสีคือเหลืองและส้มมังกรเนี่ยถืออัญมณีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง สีเหลืองหมายถึงอำนาจทางโลกของพระมหากษัตริย์ ส่วนสีส้มแสดงถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ธงถูกออกแบบครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้ ก้าสี่ศูนย์ และปรับปรุงใหม่ในทศวรรษที่
ว้าว
หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยผสมผสานทั้งความเป็นราชวงศ์และรากฐานศาสนาพุทธแบบมหายานค่ะ สาม ค่ะ บราซิลค่ะ ธงบราซิลคุณผู้ชมมีสีเขียวสดใสนะ
โอ้
พร้อมกับเพชรสีเหลืองแล้วก็ทรงกลมของท้องฟ้า เต็มไปด้วยดวงดาว สื่อถึงท้องฟ้าเหนือเมืองรีโอเดจาเนโรในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีคศหนึ่งแปดแปดเก้า วันที่บราซิลเปลี่ยนผ่านสู่สาธารณรัฐ คำว่า Ordem e Progresso คือระเบียบและก็ความเจริญก้าวหน้า มาจากแนวคิดแบบปฏิฐานนิยม สีเขียวและเหลืองเป็นสีแห่งราชวงศ์บรากันซา และสายเลือดฮับลวกของจักรพรรดินีลีโอพอลดินา ดาวแต่ละดวงแทนรัฐต่างๆในบราซิลค่ะ สี่นะคะ แอฟริกาใต้
โอ้
ธงชาติของแอฟริกาใต้เนี่ยถูกนำมาใช้ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เพื่อเฉลิมฉลองการเกิดใหม่ของประชาธิปไตย ธงผสานสีทั้งหก แล้วก็มีรูปทรงตัว วาย เพื่อสื่อถึงการรวมเป็นหนึ่งของสังคมที่หลากหลาย สีในธงเนี่ยหยิบยืมมาจากทั้งพรรค African National Congress แล้วก็ธงยุคอาณานิคมเก่า แสดงถึงประวัติศาสตร์อันเจ็บปวด แล้วก็ความหวังในการก้าวไปข้างหน้า ออกแบบโดยเฟเดริก บาวเนล นักออกแบบประจำรัฐค่ะ ห้า ค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ
โอ้
ธงชาติญี่ปุ่นหรือว่านิโชกิ
เรียบง่ายมากญี่ปุ่น
หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อฮิโนมารุ มีดีไซน์เรียบง่ายด้วยดวงอาทิตย์สีแดงบนผืนผ้าสีขาว ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์สำคัญในวัฒนธรรม ตำนาน และก็อัตลักษณ์ของชาติญี่ปุ่น พื้นหลังสีขาวค่ะ สื่อถึงความบริสุทธิ์และก็ความซื่อตรง แม้จะมีต้นกำเนิดย้อนไปถึงศตวรรษที่ แปด แต่ถูกประกาศใช้อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ และยืนยันอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ความเรียบง่ายของธงทำให้กลายเป็นไอคอนแห่งการออกแบบญี่ปุ่นค่ะ เก้า ค่ะ ฮ่องกง คุณผู้ชม ธงฮ่องกงเนี่ยประกอบไปด้วยดอกบ่อฮืนเนียนเบียนเกียนา สีขาว ห้ากลีบ คุณผู้ชมวางอยู่ตรงกลางพื้นสีแดง กลีบแต่ละกลีบนะคะมีดาวแดงเล็กๆ ซึ่งสื่อถึงความเชื่อมโยงกับจีน ส่วนดอกไม้เป็นตัวแทนของความกลมกลืน ความเป็นเอกลักษณ์และเอกภาพ ธงนี้เนี่ยถูกนำมาใช้ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ หลังจากที่อังกฤษส่งมอบฮ่องกงคืนสู่จีน การออกแบบทันสมัยแต่มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมท้องถิ่น สีแดงช่วยสะท้อนสายสัมพันธ์กับธงชาติจีน
อืม อืม
ในขณะที่ดอกไม้ชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดเฉพาะในฮ่องกงค่ะ เจ็ด นะคะปาปัวนิวกินีค่ะ
ว้าว ปาปัวนิวกินี
ธงชาติที่มีสีสันที่สุดแห่งหนึ่งในแถบแปซิฟิก แบ่งครึ่งแนวทแยง ด้านบนสีแดงมีภาพนกสวรรค์ ด้านล่างสีดำมีดาวห้าดวง รูปกลุ่มดาวเซาเทิร์นโคส นกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพและอัตลักษณ์ ส่วนกลุ่มดาวสื่อถึงตำแหน่งของประเทศในซีกโลกใต้ ธงนี้ออกแบบโดยซูซานคาริเก้ เด็กนักเรียนอายุ สิบห้า ปี ที่ชนะการประกวดระดับชาติ
ว้าว
และเริ่มใช้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ แปด ค่ะ คาซัคสถาน
โอ้สวยดี
ธงชาติของคาซัคสถานนะคะ มีพื้นสีฟ้าอ่อน สื่อถึงสันติภาพและก็เอกภาพ มีดวงอาทิตย์สีทอง แล้วก็มีนกอินทรีที่กำลังโบยบิน ตรงด้านซ้ายค่ะ มีลวดลายศิลปะแบบคาซัค เรียกว่าโคชกามุย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมรดกชนเผ่าเร่ร่อน ดวงอาทิตย์แทนความอุดมสมบูรณ์และชีวิต ส่วนนกอินทรีหมายถึงอิสรภาพและท้องฟ้าไร้ขอบเขต ธงนี้ได้รับการรับรองหลังจากแยกตัวเป็นเอกราชจากสหภาพโซเวียตในปี
สุดยอด
หนึ่งเก้าเก้าสอง ค่ะ ประเทศที่เก้านะคะ เลขสวยด้วยประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ โดยธงไตรรงค์ของประเทศไทยนะคะ ประกอบไปด้วยแถบแนวนอน ห้า แถบด้วยกัน สีแดงขาวและน้ำเงิน โดยแถบกลางสีน้ำเงินกว้างเป็นสองเท่าแทนสถาบันพระมหากษัตริย์ สีขาวแทนศาสนาพุทธ และสีแดงหมายถึงชาติและประชาชน ธงนี้ค่ะถูกใช้ครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สะท้อนความทันสมัยและก็การยืนเคียงข้างสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นสัญลักษณ์ของสามเสาหลักแห่งชาติได้แก่ชาติ
โอ้โห
ศาสนา และพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ
พระมหากษัตริย์ สุดยอดมาก และนี่นะครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ เอ่อ เห็นได้ว่าธงชาติแต่ละประเทศเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความหมายนะครับ แล้วก็ เอ่อ ธงชาตินะครับที่มีความหมายเนี่ยเขาก็มาจัดอันดับว่าเออประเทศนี้ประเทศนี้มีความหมายแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็สีสันของธงชาตินะครับ ปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยก็ติดหนึ่งในเก้าของธงชาติที่ มีความหมายลึกซึ้งและก็สวยงามที่สุดในโลกนะครับ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจสำหรับประเทศไทยมากๆ มันเป็นอะไรที่ ภาคภูมิใจมากๆนะครับ มันยังบอกไม่ถูกเลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของช่องด้วยนะครับ และคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ